The five, the last reel. โอ้โหไม่ได้ไรสุดยนะครับผม4ร้อยสองร้กยกมันเอร่อยู่านไรเป็นดีอะดูมีชินนะครับนะโอเคเรามาอยู่ในไหนมาอยู่ในคุกเหรอเนอะบุคคลคุณนั้นเป็นใครฉันรู้เพลงนั้นนะใครใครใก็รู้เพลงนั้นแหละเอา แกเป็นใครทำไมน่ามินิที้เธอถูกเชิญมาจากเพื่อนเก่าน่ะแล้วฉันออกไปไม่ได้เรารู้วิธีมากกว่านั้นผมจะแปลเท่าที่แปลได้นะแปลไม่ได้ผมเงียบอ่ะคุณจะให้ผมออกไปจากที่นี่ไหมตายมันอันตรายนะเอ้อ It's Henry, I used to work here. I... I... honestly don't know my name. So, they call me Alice. But I'm no angel. You can ah. back rest. We'll back to it's only for a few hours. No need to worry. I won't go far. นี่ตัวอะไรครับท่านจะขึ้นไปที่เลเวลหกนะอ,อ,อยู่ที่นี่กับตันูเฮลลี่ด้วยล่ะเดี๋ยวจะกลับมาเร็วๆนี้ถ้ากลับมาได้นะ <c oughs> <c oughs> ถ้ากลับมาได้นะ <c oughs> <c oughs> อย่างนี้ก็ได้เลยมีการถูกก่อนเลยโอ้โหเป็นอะไรพี่หนึ่งหนึ่งของผมป่ะล่ะ หลอดเลยบวมร้อยอมแล้วมีขวานโอ้โหนั่นคือน่าจะโหดไม่เบาเลยนะพี่เฮนรี่เี่อาวนเลยเนี่ยนายคงจะหิวเลยขอโทษเดิมันเรามีแค่นี้อ่าวบอกมาต้มหมดเลยอ่ะเฮ้ยทำอะไรทำอะไรไปรุ่นย๊โอ้โหอ๋อเป็นอะไร I know you're watching me. It's just a little creepy. You're the one that writes on the walls. We all do. For some poor souls down here, it's the only way they can be heard. But you don't want to touch the ink for too long. I was messing with things I shouldn't have been, and he. he was there. Why do you call him Tom? He just it. Seems to respond to it. Well, I don't think he's very fond of me. Let me show you something. I was mapping out one of the upper levels when I noticed something reflecting off a piece of glass. I held up the glass looked through and on the wall behind me was a hidden message right there in plain sight Wow อ๋อแล้วขยับได้แต่มันอะไรไม่บอก Oh a messages everywhere in the studio but you can't see them with your eyes อ๋ o h ไอ้นี่นะไอ้เครื่องนี้มันสามารถมองเห็นสิ่งที่ไม่สามารถเห็นด้วยตาเปล่าโอเคแล้วแกเป็นนางฟ้าหรือแกบอกไม่ใช่นางฟ้าแล้วแกเป็นใครเนี่ย แกบอกไม่ใช่นางฟ้าแล้วแกมีมงกุฎบนหัวได้ไงอะไรในชีวิลีฟยูฟอร์ได้อย่าไปเชื่อไอ้ข้อความไม่อย่าไปเชื่อหน้าตาแบบนี้จะไปทำอะไรออทอมคิดว่าไงอันตรายอะไรแล้วกูคิดว่าไงไอ r ไปนอนสมาเอามาไล่ไปนอนียังไม่ง่วงเลยเนี่ยเพิ่งจะตื่นด้วยซ้ำเนี่ยเป็นไรดิโอ้อลิสก็ได้มือหักวะมือของทอมเป็นอะไรอะ จะเอ๋วันดีวันดีตกทำไมผมตกใจทอมทุกทีเลยเนี่ยแม้นั่นวันนันทอมท่าดุมากเลยผมไม่กล้าออกไปโอ้ยมันจะทำอะไรผมไหมเนี่ยโอ้จะปล่อยเขามาไม่ได้ไอ้ไไเจ้าอิงเดีว่ามันอยู่ด้านนอกเข้ามาแล้วเราต้องไปแล้วทอมมาช่วยฉันหน่อยเร็ว เอ้ยจ่อยขนาดนั้นจะดึงไม้ออกได้ไงตัวเองดีขวาแล้วไม่สับไม้เหรออเ้ยโอ้ไม่ขอบคุณกันบ้างเลยดูดิตัวเองถือขวานอยู่นะปฏคลิกขวาออคลิกขวาใช้เครื่องนี้โอเค It's kept the clips It's k อ p t out of hope เ e l l there's always hope โอ้โหอะไรเนี่ย อานทีละข้อความแป๊บฉันจะไปจักรที่นี้เอ่อหยิบช้อนอันนี้เหรอฮะเอ้า,อามีห้องน้ำด้วยก็ไม่บอกกดชักโครกได้ไหมเอา้าอะไรเนี่ยโอ้ยท่อนนี้โอเคอะไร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  อยู you ่ว oh sí ่าดอบิวติฟ um uh> ูลี่คุณวาดสวยมากเลยขอบคุณครับอะไรเนี่ยจะบอกว่าไอ้ผีที่เราวาดมันโผล่ขึ้นมาจากซ่วมเหรอบ้านะคิดอะไรใหญ่ครับโอเคเก็บมาเดือนนี้ตั้งแต่เริ่มเกมแล้วโอเคตอนนี้มีกระป๋องวิ้วีน้องตาด้วยเราจะเอาน้องปลาไปได้ไหมอยากได้โอ้น่ารักอ่ะน้องปลาห้องนี้มีอะไรไหมชีวิลิฟวิฟท์ได้โอเค อ่านได้แล้วจะแปลไม่ได้มันเดอะไรโอ้ยอะไรเนี่ยฟลอร์มีตามชื่นมาสะอะไรลลิตเติ้ลเดวิลดาลินเป็นชื่อเพลงหรือไงอ๋อแล้วผมมีความสึกว่าไอ้ท่อนี่แบบมันอ่อนมากเลยอ่ะคือแบบตีไม่ตายด้วยซ้ำอะก็มันเอาอะไรได้ไปแค่ท่อเนาะโอเคเฮ้ย Where is it ไม่มีนะฮะเอ้ยมีเทียนด้วยวุย้ให้บรรยากาศแบบเก่ามากมีเตียงด้วยมีอันนี้มันรูปเดี๋ยนะอันนี้มันรูปหน้าปกของชัปเตอร์ไม่ใช่เหรอคือแต่ละชัปเตอร์มันจะต้องมีหน้าปกที่บงบอกว่า,วามันน่าจะเป็นแบบไหนใช่ไหมอันนี้ก็เป็นหน้าปกดิเออแสดงว่าเขาเคยมานอนเตียงกันที่นี่อ้าววิ่งได้ก็ไม่บอกอ่ะบืนบืนบืน เอ้ยไปแล้วโอ้โหน่องเรือไปแล้วพี่น้องเอ๋ยแล้วมีเช็คพอยต์ตรงนี้ด้วยว้าวสุดยอดวัดอ่ะกดไปอ่ะกดสิกดไม่ถึงโอเคกดแล้วโอเคเฮ้ยทำไมตัวหนังสือมันใหญ่เลยเนี่ยเรืออาซัมวันอินเดอะริเวอร์มีใครบางอย่างมีอะไรบางอย่างอยู่ในแม่น้ำโอ้โหเรียกว่าแม่น้ำเลยก็เป็น คลีน้ำหมึกมากกว่าคือทั้งเกมนี้ผมเห็นน้ำหมึกเกือบทุกชิปเลยนะเนี่ยโอ้เป็นอะไรกับน้ำหมึกเนี่ยกระโดดเข้าไปเออไะกดเข้าไปเอ้าไปไปตามแม่น้ำเฮ้ยผมไม่เฮ้ยผมกลัวไอ้ข้อข่าวเมื่อกี้ที่เขาบอกว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ในแม่น้ำอ่ะเฮ้ยผมกลัวจริงๆนะว่ามันจะมีฉลามป่ะเนี่ยโอเคเฮ้ยวู w h a อ is it? โอ้ยเฮ้ยเมาเมาเมาเออมีเรือด้วยโจ้ปันจปันจอ้ยวว้าววัดอิโอ้เฮ้ยผมเชื่อแล้วผมเชื่อแล้วผมเชื่ออีข้อความเมื่อกี้แล้วผมเชื่อแล้วผมไม่ปฏิเสธแล้วผมเชื่อแล้วมันมนีจริงด้วย เหมือนว่าทุกครั้งที่เร so ือเราสต็อปนะครับเรือเรือเราหยุดเราจะต้องหันไปกลับไปตีน้ำหมึกที่มันเกาะอยู่ใช่ไหมเออได้เลยง่ายง่ายง่ายนั่นง่ายนั่นง่ายนั่นไง่ายอืมอืมอืมโหนั่นไงมันมาแล้วมันเป็นตัวอะไรเนี่ยเป็นมือเหรอนี่ผมเห็นแค่มือมันนะบอกว่ามันมันมีแค่มือโอ้โหป้าแล้วผีอะไรมือผีมือผีปากเกาว่าที่ผีมือ ผีมีรูปหลายอย่างชนิดเลยอะไรไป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 เฮ้ยก็ถือว่าท้าทายอยู่นะนก็ถือว่าไม่ยากโอเคอาจจะมีเสียงลมกระ bang คอไรน์สก,กับเนะี่ยเออต้องตัดต่อยม,มันมีเสียงลมเกินผมก็มันขี้เกียจตัดต่อ,อยจริงๆนะบอกเลย โ <Okay. S 2> อเคเฮ้ยจะรอดไหมข่าวนี้เอ้ยผมว่ามันท้าทายดีนะชัปเตอร์นี้คือแบบมันน่าสนใจมากอ่ะคือผมก็อยากลองเล่นภาคใหม่อยู่นะคือภาคเอ่ออะไรนะจำไม่ได้ Ender Level Review อะไรสักอย่างเลยจำไม่ได้โอเคโอ้ยอะไรเนี่ยอะไรโอเค ตอนนี้ก็ตั้งใจเรียนกันร้อยสกรับเรียนออนไลน์กันอีกยาวๆเลยนะครับนะเอ้ยไม่รู้ใจเรียนออนไลน์ยาวนานแค่ไหนมันจะถึงได้ยังเนี่ยอีท่านเอ้ยโจ๊ะโจ๊ะอีกแล้วไหนล่ะครับเออขอบคุณครับเอ้ยโอเคเอ้ยถึงแล้วเอ้ยสวัสดีคุณน้องคุณคุณตกปลาเอ้ย นี่อะไรเนี่ยครับคุณโอเคนี่เป็นเมืองโอทาวโรดหรืออะไรเออไปไม่ได้แล้วถึงแล้วโอเคไปไปสิครับวิ่งเลยครับเสียเวลาไปเดี๋ยกลับไม่ได้สุดยอดไปได้กระโดดก็ไม่ได้เขากันไว้โอเคมีข้อความอะไรที่มันน่าสนใจไหม ผมน่าจเห็นข้อความตรงนั้นดู Bring d e a t แล้วก็ No Monster จะเชื่อดีไหมเนี่ย One People โอ้จะเชื่อดีไหมท่านเอ๋ยขอเนี้ยไปดูไม่มีอะไรนะไปเจอเจอเจอเโอมามันต้องมีมันต้องมีละเฮ้ยเดี๋ยวไอ้เนี้ย SMi เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมี่ เอ้ยเดี๋ยวผมจําได้ว no ่าแซมมี่มันตายในห้องชัปเตอร์ตายตั้งแต่ชัปเตอร์สองแล้วไม่เชื่อเหรอเอ้ยนี่จําได้จริงนะว่าเขาตายตั้งแต่ชัปเตอร์สองแล้วนี่โอ้มันนึกว่ามันจะเป็นมิสซะอีกอะไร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 กด่าแล้วเหรอเฮ้ยหายเจ็บหน่อยเออเฮ้ยเอออืออืออไม่ดูไม่ดูอ้าว โย่เดียวเดียวเดียวโอ้ตกใจเฮ้ยผมว่ามันตามหลังมาตรงๆแล้วเอ้หนีก่อนไอ้หนูอาเจ็บละหันกลับไปฟาดมันไม่ก็ไม่โดนอีกเฮ้เออเฮ้เออเฮ้เออยาจะตายคุณท่านแล้วผมต้องสู้กับอันี่อีกนานแค่ไหนไอ้แซมมี่ไอจมผมไม่ไว้ใจมาตั้งแต่ชั้นที่สองแล้วเนี่ยตอนตอนที่ผมเห็นวันเนี่ย โอ <ด plane. S 2> ้ยพี่เป็นอะไรเป็นอะไรเปี้ยงเข้าหน้าเลยเปี้ยงเขาไว้ปิ่งเขาให้เลยเป็นไงอาการปวดเลยอ่านหมองฉันไปไกลชิวๆอะไรอันเจ้าเจ้าเจ้าช่วยทำมันให้เป็นอิสระหนยนี่ฉันจะทำให้หัวนายหลุดออกจากไหลชิบชิบชิ i อิสตัมฟ้า หลับโอ้โหโอ้โหแต่แบบเป็นไงเฮียงเข้าหัวเลยวันเดย์วันนี้ทอมเอ้าดิเอ้าทอมไว้ใจเราแล้วเหรอเอาบทดีพี่โอ้ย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 นี่ก็ตายแล้วคุณเอาหายไปแล้ว

เดี๋ยวแล้วไอ์ชัปเตอร์ที่แล้วมันอะไรชัปเตอร์สามจำไม่ได้แล้วไอ้ที่มันเป็นคนนะเนี่ยะเออที่ผมเปิดเข้าไปเจอคนนั่นแหะจำได้ไหมอีพีที่ผมไปสู้กับไอ้เครื่องเล่นมีชีวิตน่ะก็ยืนมันก็ไม่ทำอะไรผมเช่เลยอร่อยหรือว่าแซมมี่เป็นหัวหน้าพวกมันดหรอตายซะโอ้ยอะไรเนี่ย เว้ยอะไรนักขุดเหมืองนักขุดทองเหรอโอ้ยโอ้ยโอยอ้ยโอ้โอ้ยโอ้ท่านอ้ม็กก็อดไปใช่เล่นเลยนะไอ้ตัวนี้เฮ้ยไม่ใช่ตัวนี้ไอ้ตัวนักขุดเหมืองอันและเดี๋ยวผมจะตายแล้วท่านยาจะตายไม่เอามาเป็นจุ้มเลยทุกคนโอ้อะไรเนี่ยมันเป็นจุ้มเลยดอืม้ัตู้ตายหมดตายหมด ไอ้ปๆอ้คนไอ้คนไอ้คนมันฆ่าเราปะเนี่ยทำไมผมเดินเข้าไปใกล้จะแบบจะไปจุ่มหน้ามันแล้วมันยังไม่กิมันยังไม่ทำอะไรผมเลยแล้วมันจะตายเฮ้ย่าจะตายโอ้ไอ้ผมว่านี่สงครามน้ำหมึกหรืออะไรเฮ้ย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 ยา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 ไอ้ท่านเอ้ยไอ้นายท่านีเพื่อนออกไปนะ ตายซระแวงนักขุดเหมืองเราแบบจะเรียกว่านักขุดเหมืองเลยเนี่ยมันก็มันก็ใส่หมวกทำเหมืองป่ะตายตายตายโอ้ยสองคนนี้ไม่ตายเป็นนะทุกคนเขาอึดมากไอตุ่มมันจะอึมมันจะอึมอไม่โดนไม่โดนติดหมดยังเนี้ยโอ้ยมันเยอะมาก แรงกว่าเยอะกว่าเดี๋ยนเออหมดยังยังไม่หมดเลยหรอแป๊บแป๊บแปโอ้ยจะหมดยังเนี่ยคือมันมาเป็นเวฟหรืออะไรเด็ดเด็ดเด็ดโอ้ยจะตีมันถึงทะลุแล้ววิววิวหมดยังหมดแล้วนะ หมดแล้ววันนี้โอ้ยเกือบตายท่านเราลองคงเห็นหน้ากากของแจมมี่นะครับเกิดเราต้องไปแล้วเหรอโอ้เราต้องให้เราไปก่อนด้วยนะไอ้ีอเพื่อนจะสวยก็จริงแต่ว่าทำไมนิสัยแบบนี้โอเคโอ้โหมีอะไรไว้ด้านหน้าไม่มีโอเค ไปกอดได้ไหมเรากลัวเราตกทำไมไอ้ตกไปได้เฮ้ยเขาทำกั้นไว้อยู่ทุกคนเจจอมสแกรแบบนี้ก็ได้เหรอฮะโอ้อะไรเนี่ย it's inside the wall wow โอ้ยกระพริบกระพริบ ว้าวที่นี่ที่ไหนเนี่ยนี่เป็นออฟฟิศเหรอ,อเอเอ้ยมีไอ้เครื่องนี้อีกแล้วโอเคอุ้ยอันนี้อะไรมีอะไรบ้างเป็นท่อเอผมคิดว่าน่าจะเป็นท่อนะโอเคมีเฟลล์ล็อกมีที่เซฟไหมโอเค ฟลิมว้าวเป็ดโอ้น้ำมันห่างใจอ๋อหรือว่าเราต้องเอาน้ำหมึกไปใส่ท่อเราก็ให้มันสร้างท่อมาใส่อ่ะแล้วผมจะไปหาน้าหมึกจากไหนอ่ะอะไรโทมัสคอนเนอร์โอเคอืมผมว่าน่าจะเปิดห้องนี้ได้แล้วแหละเออเปิดได้แล้วอัศเซฟเลย อันเดอร์เดนนัเดอ m e ต้องพูดดิอันเดอร์เดนนันดอร์อ้ยวันนี้มีไงบ้างสวิตด้วยเลยอย่าเพิ่งสับเลยดีกว่า ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ไวัเท่านี้ก่อนละกันนะครับใครชอบอลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยเตอร์เป็นกำลังใจสำคลิปต่อไปแลใครอยากเห็นเอพีที่ต่อไปขอ3ไลค์นะครับนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับยี่สิบวิ่งกัน